อันยองยองเพื่อนๆกลับมาพบกับแอดก้องอีกเช่นเคยนะครับเอาละครับสวัสดีปีใหม่ สองพันสิบเก้า ด้วยนะฮะแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ เอ่อ วี ไอ พี ตัวใหม่มานะครับซึ่งของแถมจาก วี ไอ พี จะเป็นหมวกตัวนี้นะฮะเอ่อ Frost Clip นะครับ status ทุกอย่างก็ตามนี้เลยส่วนตู้ใหม่ของเราแน่นอนนะครับวันที่หนึ่งมกราเดือนใหม่มาแล้วนะครับไอ้ตู้ล่างผ่อนก็ตู้ใหม่ก็มาเหมือนเดิมนะครับ เอ่อตู้ใหม่นี้เนี่ย บอกเลยว่าเซตนี้ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าไงอ่ะมีดีอยู่ที่ส่วนหน้ากากนะครับหลายๆคนมาเพื่อจะเปิดหาเจ้าส่วนหน้ากากเลยซึ่งตัวความจริงเนี่ยผมเปิดไปแล้วหน่อยนึงนะครับเปิดไปร้อยยี่สิบเหรียญแมวซึ่งเปิดไปหกครั้งนะครับได้หน้ากากมาแล้วอันนึงนะครับคนใน stream ยุให้เปิดไปเลยใน stream ก็เลยเปิดไปหน่อยนึงแล้วตอนแรกว่าจะหยุดแล้วครับแต่ว่าพี่ประเสริฐนะครับ เอ่อ donate มาให้นะครับ ก้อนหนึ่งนะครับต้องขอบคุณพี่ประเสริฐด้วยนะครับที่เป็นเอ่อ top donator ในช่องผมนะฮะแล้วก็สนับสนุนกันมาโดยตลอดซึ่งพี่ประเสริฐให้ของขวัญปีใหม่มานะฮะก็เลย เปิดต่อครับ <laughs> เปิดต่อนะครับอัดมาแล้วครับเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าเหรียญแมวนะครับมาดูกันว่าจะได้ครบไหมตอนนี้ผมขาดส่วนหัวกับไออันนี้นะครับกับ Frost Mister Toe เนี่ยนะครับในส่วนปากที่เป็นส่วน rare นะครับแล้วความจริงอยากได้เจ้าหน้ากากอีกอันหนึ่งนะครับเอาไปยัดสมุดเนอะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะ เอ่อเปิดได้ครบหรือไม่นะครับต้องใช้อีกกี่เหรียญแมวกว่าจะไปถึงว่าแล้วนะครับ ปะเอาเดี๋ยวก่อนก่อนจะไปหน้ากากมันดียังไงหน้ากากเนี่ยบวก Attack สามสิบกับ สามเปอร์เซ็นต์ เยอะนะ แล้วถ้ามีค่า Strength หรือ Agi หรือ Wit หรือ Int หรือ Dex หรือ Dux นะครับอันไหนก็แล้วแต่ที่รวมกันบวกกันแล้วได้เกินเก้าสิบเก้าจะได้หนึ่ง stack นะครับก็คือบวก เอ่อ Attack สิบ กับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณมีค่าไอ้ status เนี่ยในหกอันเนี้ยถึงเก้าสิบเก้าเยอะมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งบวกพลังโจมตีเยอะเข้าไปเท่านั้นนั่นเองนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้ามีคนที่ทำ stat ได้ถึงเก้าสิบเก้ารวมๆกันประมาณทั้งสี่ stat เนี่ยเท่ากับคุณได้บวก Attack เจ็ดสิบ กับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอะมากๆนะครับท่านผู้ชม อ่ะดังนั้นเนี่ยส่วนหน้ากากนะครับจึงเป็นส่วนที่ควรเปิดเก็บเป็นอย่างมากรวมถึงมันยัดสมุดได้ Attack กับ M Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกคนควรหามาใส่นะครับส่วนส่วนหัวเนี่ย Attack กับ M Attack สี่เปอร์เซ็นต์ เอส พี Cost ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับสายอาชีพที่เอ่อใช้ทั้งพลังโจมตีแล้วก็ M Attack นะครับอย่างเช่น Crusader สาย Holy Cross หรือว่าเอ่อรู้สึกจะเป็น Alchemist มั้งนะครับที่ใช้ทั้งพลังโจมตีแล้วก็ M Attack เป็นพลังโจมตีนั่นเองก็ อาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่มีประโยชน์กับการทั้งพลังโจมตีแล้วก็เอ่อ M Attack เนี่ยก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ไปเต็มๆเลยนะฮะอ่ะมีอะไรอีก ส่วนปากก็ค่อนดีเหมือนกันเพราะว่า status ห้าเลยนะทุก stat ห้าแล้วเลือดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แถมฝากได้ Attack อีกหกด้วยส่วนหัวก็ฝากได้เลือดหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับดังนั้นเนี่ยบางอันเนี่ยเอ่อบวกพลังโจมตีบางอันบวกเลือดนะครับในกับการยัดสมุดสำหรับเซตนี้มาปนๆกัน ส่วนหลังไม่ค่อยมีอะไรเอ้ยส่วนหางไม่ค่อยมีอะไรครับ luck ห้ากับ Attack ยี่สิบเอ็ดไม่ได้ดีอะไรเท่าไหร่นะครับ ต่อไปส่วนอันนี้นะครับ ตี plant กับ brute นะครับ ก็คือพืชกับพวกแบบพวกสัตว์เนี่ยบวก สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะในส่วนหางนะฮะ แต่ว่าผมมองว่ามังกรอันเดิมน่าจะยังดีกว่า อันนี้เอาไปยัดสมุดน่าจะดีนะฮะ ส่วนปากนะครับ ก็ attack เอ่อ stat แค่หนึ่งกับ M Attack สิบหก อาจจะเหมาะกับสายเวทนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสายกายภาพอาจจะไม่โอเคสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วผมมองว่าไอตัวอันบนเนี่ยอันนี้น่าจะดีกว่าเพราะเอ่อได้ stat ทุกอย่างอย่างละห้าเลยทีเดียว ว่าแล้วครับเรามาลองกันดีกว่าครับว่าเดี๋ยวจะเอาให้ครบนะ เอ่อหน้ากากได้ไปแล้วนะ ที่เหลือได้ครบหมดแล้ว ขาดแค่หมวกกับไอ้เจ้า Frost Mistletoe นะครับ ยังไงขอบคุณพี่ประเสริฐอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับของขวัญปีใหม่ชิ้นนี้นะครับ ที่ทำให้ผมได้มีโอกาสมาเปิดตู้นี้ต่อนั่นเอง ว่าแล้วนะครับ ลุยกันเลยดีกว่าฮะ ไปครับ ป้าง ฟอสโลซ่า อ่า ฮึบ โป้ง เฮ้ย หัวมาแล้ว เฮ้ย มาเร็วกว่าที่คิดครับ อ้าว ส่วนหัวมาแล้วนะฮะ โอเค ต่อไปครับ ผมอยากได้ไอ้ดอกคาบนะครับ มันจะมาเมื่อไหร่ครับ เดี๋ยวไปดูกัน ป้าบ โอ้โห หัวมาติดกันสองอัน ไม่ธรรมดาฮะ แล้ว เอ่อ หน้ากากจะมาอีกอันหรือ เฮ้ย มาแล้วครบแล้วนี่หว่า จริงๆมันครบแล้วนะเนี่ย อ่ะแต่ไหนๆมาแล้วครับ ดูซิว่าหน้ากากมันจะออกอีกสักอันให้ผมไหม ผมอยากได้หน้ากากอีกสักอันครับ มันจบเร็วมากเลยอะ โอ้โห เริ่มเกลือ <laughs> มันมันจบเร็วอย่างนี้วะเนี่ย ฮึบ ปุ้ง โอ้โห หัวมาอันอีกแล้วครับ สามอันแล้วหัวออกง่ายมาก แล้วหน้ากากจะมาอีกอันให้ผมไหม ไม่ออกนะครับ สงสัยจะได้อันเดียวเว้ย หน้ากาก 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 มาอีกไหม ฮึบ ฮึบชึบ ยังไม่มานะฮะ อีกหนึ่งที่ป้าบไม่ออกอีก ผมขออีกทีแล้วกันวะ แม่งเอ้ยเขาว่าอีกทีนี่หมดไปเท่าไหร่แล้ว หมดไปเท่าไหร่แล้ว พอเหอะนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราแลกแลกของนิดนึงนะเผื่อเผื่อเผื่อได้ เดี๋ยวก่อนนะฮะ เซลล์ก่อน โอ้โห มีเยอะมาก ของซ้ำเยอะนะครับ ซ้ำเยอะมาก หมวกนี่ซ้ำเยอะ หมวกสามอันอะ ฮึบ ฮึบ อ่ะนี่กุหลาบเรานะ เดี๋ยวจะไปขายทิ้ง ไม่มีอันนี้ของเก่านี่หว่า นะฮะ ขายไปด้วย เก็บไว้อย่างละอันพอแล้วนะ หมวกเก็บไว้สองอัน ป้าบนะครับอ่ะเดี๋ยวแค่นี้พอ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเก็บของที่มันต้องนั่นก่อนอันนี้เนี่ย อันเดิมอันนี้ส่วนปีกเหรอเอ้าเหรออันนี้เป็นส่วนปีกเหรอครับ อ๋ออันนี้เป็นส่วนปีกเหรออ๋อไม่ใช่ส่วนปากใช่ไหมอ๋อเป็นส่วนปีกนะครับซึ่ง stat อย่างละห้า อืมถือว่าใช้ได้ไหมอ๋อขอขออภัยนะตอนแรกผมนึกว่าส่วนปาก อ๋อส่วนปีกไว้อันนี้นะครับเอ่อ stat อย่างละห้า attack สามเปอร์เซ็นต์กับ M attack สามเปอร์เซ็นต์รวมถึงปีกแดงน่าจะดีกว่าผมว่าหน้าที่ของมันคือยัดสมุดครับ <laughs> แล้วก็ยัดสมุดดีกว่านะครับอาจจะเหมาะกับสายถึกที่ต้องการ status เยอะๆอันนี้ แล้วแต่เลือกแล้วกันแต่ผมมองว่าถ้าใครจะเล่นสายโจมตีอาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่เพราะ status อย่างเดียวเนี่ยเอ่อเพิ่มไม่เท่ากับพลังโจมตีที่ได้เพียวๆนะครับยังไงตอนนี้ปีกแดงน่าจะยังดีที่สุดอยู่ดีอ่ะยัดสมุดไป ยัดให้ครบยัดให้ครบนะครับ อ่ะยัดไปก่อนมาบ ไอ้ไทยหกมาบอ่ะโอเคผมครบหมดแล้วนะฮะจริงๆก็ขาดอันเดียวจริงๆนะเนี่ย อ่ะ มีอะไรให้ sell อีกบ้าง ไม่ได้ใช้แล้วเนอะพอยัดไปหมดแล้ว deposit หมดแล้วอ่ะขายอีกสองอัน สิบสอง เปิดได้อีกสามทีครับมาสามครั้งสุดท้ายมาดูกันว่าผมจะได้ หน้ากากอีกสักอันไหมจะได้เอาไปยัดสมุดนะครับ เฮ้ยมาจริงด้วยโอ้โห เฮ้ยแต่ว่าหมดไปเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้เราเจ็ดร้อยโอ้โหหมดไปสิบกว่าครั้งดอไปเป็นสิบครั้งนะสิบกว่าครั้งได้ครับ เท่ากับหมดไปทั้งหมดประมาณสี่ร้อยกว่าเหรียญแมวเพราะว่าผมเปิดไปก่อนหน้านี้หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วเมื่อกี้นะครับเราเริ่มที่ประมาณเจ็ดร้อยปลายๆเนี่ยก็ สามสี่ร้อยเหรียญ สรุปคือสี่ร้อยเหรียญเนี่ยได้หน้ากากมาเท่ากับสองอันนะครับเพราะนี่ผมใส่อยู่อันนึงนะ เออก็ เนี่ยสองอันอ่ะยัดสมุดได้อันนึงที่เหลือก็ค่อนข้างจะครบแล้วนะฮะถามว่าสวยไหมใส่แล้วเป็นยังไงอ่ะลองใส่ดู เฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ยไม่ธรรมดาใส่กับหน้ากากสิ เฮ้ย ธรรมดาที่ไหนครับท่านผู้ชม อือใส่กับผ้าปิดปากเดิมนี่โคตรเจ๋ง โอ้โหมันเลิศว่ะ แต่ว่ามันอาจจะแบบ ต้องมีชุดของมันด้วยเนอะเพราะไม่มีชุดของมันแล้วมันอาจจะดู ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ อันนี้มันดูแบบชุดกับหัวมาคนละธีมเลย เออว่ะต้องรอชุดพรกลางแยกกลางเดือนมาสินะ แต่ถามว่าสวยไหมก็สวยในระดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอ่ะถามว่าส่วนอื่นใส่แล้วเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราแกะออกมาจากไอตัวนั่นมาใส่ให้ดูนิดนึงนะครับว่าแต่ละอันใส่แล้วหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างอ่ะเดี๋ยวผมถอดออกมาให้หมดเลย แกะออกมาก่อนนะ อาจจะได้ลองให้ดูนะฮะว่าสวยแค่ไหน ชึบ เปิดปาก นอคาบดอกไม้ตุลุย อันนี้ อีกส่วนหนึ่งนะครับส่วนอะไรวะเนี่ยอันนี้ส่วนเทลส่วนหางนะครับ อันนี้ส่วนหลังนะฮะ แทนบาโฟได้นะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นส่วนหาง เอ้ยส่วนอะไรเนี่ย ส่วนหางเหมือนกันนะครับเป็น snowman ได้นะ อ่าโอเคก็น่ารักดีนะ snowman น่ารักดีครับ โดยรวมออกมาประมาณนี้ สำหรับเซตนี้ทั้งหมดนะครับ อ่าโอเค เพื่อนๆก็ไปลองดูแล้วกันใครอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ลองดูไปใส่ได้นะสวยดีเหมือนกัน ประมาณนี้ ตุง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  อ่ะซูมชัดๆ ประมาณนี้ ก็ดีอย่างที่บอกไปครับอันนี้ที่น่าเก็บที่สุดคือเซตนี้คือหน้ากากนะครับที่เหลือเนี่ยเฉยๆนะสำหรับผมนะก็มีดีที่หน้ากากดังนั้นเนี่ยใครที่จะเปิดหาเซตนี้แนะนำเปิดให้ได้หน้ากากนั่นเองยังไงวันนี้แอดก้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วสำหรับการพรีวิวชุดประจำเดือนก็แน่นอนว่าจะมีพยายามมีทุกเดือนนะไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีปีใหม่ สองพันสิบเก้า กับเพื่อนๆชาว Ragnarok แล้วก็ชาวก้องไก่กุ้กๆทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับไปแล้วขอให้มีความสุข แล้วก็ไม่เกลือตลอดปีนะจ๊ะบาย